โอ้โหหนึ่งคู่เน้นๆหนึ่งคู่การันตีของเราเมื่อวานนี้ครับสดชื่นกันอีกแล้วครับสำหรับสกอร์สูงแอสตันวิลล่ากับทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับให้ไปที่2 ควบ 3ก็หวานฉ่ำๆกันไปครึ่งหนึ่งครับเมื่อวานนี้ก็เต็มเครื่องเต็มแข้งกันอีกแล้วนะครับสำหรับทั้งตัวหน้าช่องและสำหรับทั้งตัวที่อยู่ในครอบครัวครับ3ตัวนี้3ตัวการันตีมาหมดและชุดอัลบั้ม3การันตีไม่ขายฝันมาครบมาเต็มๆเลยทำกำไรกันไปฉ่ำๆครับสำหรับท่านใดครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวการันตีของเราครับง่ายๆเลยใต้โปรไฟล์จะมีทั้งผลงานให้ชมและทางเข้าครอบครัวการันตีบอกอยู่ครับเปิดใจเข้าดูแล้วกันนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ยังไม่มีทิศทางหรือว่าหลักการที่แม่นยำให้ได้ติดตามกันครับและวันนี้ครับ1ตัวเน้น1ตัวการันตีของเราครับขอพาพี่ไปลุยที่บุนเดสลีกาเยอรมันในค่ำคืนนี้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งหรือว่าเป็นคู่สุดท้ายนั่นเองครับไปทางฝั่งของบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคครับจะเปิดบรูเซียพาร์คต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับโอ้โหต้องบอกว่าในเรื่องของผลงานและฟอร์มการเล่นครับสวยหรูและดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับก่อนปิดนี้หนาวซับทางฝั่งของเจ้าบ้านครับบุกไปชนะทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์มาที่2-1ด้วยกันครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคเองโชว์ฟอร์มโหดเลยกดทางฝั่งของอาร์บีไลซิกไปถึง5-1เละเทะไม่เป็นท่ากันเลยนะครับและต้องบอกว่าผลงานโดยรวมครับก็ถือว่าชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ครับลองดูกันในเรื่องของอันดับ ranking กันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่8นะครับลงแข่งไป15เกมชนะไป7เสมอ3และหลุดแพ้ไป5ครับมีอยู่ทั้งหมด24แต้มรั้งอันดับที่8ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับส่วนทางฝั่งของจ่าฝูงของเราครับบาเยิร์นมิวนิคเองนะครับลงแข่งไป15ชนะไป11เสมอมา3และหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับมีอยู่ทั้งหมด36แต้มครับตอนนี้กำลังโดดเด่นและดีเป็นอย่างมากครับผมบอกเลยว่าวันนี้ครับที่เห็นได้เปรียบชัดๆเลยเจ้าบ้านวันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นครับเพราะไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแถมวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเล่นในรังเหย้าของตัวเองด้วยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าจะอุ่นใจอยู่พอสมควรครับโดยนี้ขุมกำลังแกนหลักของเจ้าบ้านครับมีทางฝั่งของฟอง ทางฝั่งของฟองโอโนรานะครับทางฝั่งของอาราซานิเปอานะครับทางฝั่งของโรบินฮักนะครับแล้วก็หน้าเป้าตัวเก่งเป็นทางฝั่งของทีมไคดินนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอย่างใดเนาะส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคเองนะครับกองปานีวันนี้นำทัพมาด้วยหน้าเป้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนครับเป็นทางฝั่งของเรรอยซาเน่หน้าต่ำเป็นทางฝั่งของโทมัสมุลเลอร์และก็ริมเส้นไมเคิลโอริเซ่ครับวันนี้อาจจะดูไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าซื้อใจและซื้อคุณภาพในตอนนี้ก็กล้าพูดได้เลยว่าตอนนี้ครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคเองนะครับคุณภาพและชื่อชั้นก็ยังดูเหลือบๆมากกว่าครับวันนี้ผมไม่อยากจะโฟกัสอะไรเลยนะครับโฟกัสในเรื่องของเงื่อนไขนะครับเพราะว่าคู่นี้ถ้าเราเจาะลึกกันจริงไม่ใช่เป็นทีมที่แพ้เชิงแพ้ทางให้กับบุน เซียมึนเช่นกลัดบัคเลยนะครับแต่ทำไมทั้งหมดวันนี้เปิดมากล้าให้บาเยิร์นมิวนิคเองเป็นต่อค่อนข้างแรงครับเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาต้องการรั้งอันดับจ่าฝูงต้องการอยู่ในเส้นทางกับการลุ้นแชมป์ไปยาวๆครับต้องการที่ทิ้งแต้มหนีห่างจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีแต้มหนีห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพิ่งชนะทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ไปที่3-2ครับเพิ่งเก็บ3แต้มมาได้เนาะทำให้แต้มเนี่ยไล่จี้ตูดเข้ามาอีกครับดังนั้นครับผมมองว่าวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิคเองนะครับยังมีคุณภาพนักเตะที่ดูเหนือมากกว่าฟอร์มการเล่นและจากสถิติโดยรวมที่พบกันมาก็ยังดูขมมากกว่าครับเกมนี้ครับ1ประตูไม่แน่กับการเก็บ3แต้มแต่ต้องไปรอลุ้นที่2เพื่อความสดชื่นเพื่อความหวานฉ่ำของเราครับดังนั้นวันนี้ครับผมแนะนำว่าไปอยู่ฝั่งบอลต่อค่อนข้างอุ่นใจที่สุดครับเพราะคุณภาพโดยรวมยังชัดเจนมากกว่าและพาราและโจทย์ที่เปิดมานี้มีการไหลไปทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมคัดสรรมาให้วันนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับพบกันได้ในครอบครัวการันตีสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ